เร็ว เล่นกับน้องสิครับ
เชีย
คิดถึงบังไหมถามดิ
ว่าไง
รักน้องไหมครับ
ยังไง ยังไง ยังไง
รักกันเปล่า ถามดิ เร็วๆเล่นกับน้องดิ ดูน้องเลยดูน้องจับขาเอ้ยเดี๋ยวหัวโดนน้องเอ้ยเดี๋ยวเท้าโดนน้องลูก เอ้า ไปเล่นกับซาฟิยะดิเร็วๆ เดี๋ยวออนให้บังดูเร็วๆไปนั่งนอน
เชีย
เดี๋ยวอยากกระโดดเดี๋ยวเท้าโดนน้องลูก ยิ้มหวานกันเร็ว ยิ้มหวาน เดี๋ยวให้ดูเร็วๆเล่นกับน้องให้ดูกันเร็ว คุยกับซาฟิยะกันเร็ว
เชีย
ยะ อย่างงอ่ะไอ้บังคุยอะไรวะ
ปะปะปะ ปะปะปะ
ใครไม่รักใครไม่รักซาฟิยะบ้าง ใครไม่รัก
เอาไปเอา
ใครอีก โอ้ยเดี๋ยวเหยียบหัวน้องลูก
เอาไป
ออนรักออนรักลูกสิออนรักลูกออนออนก็รักสิ วันนี้ออนเอาซาฟิยะไปนอนบ้านออนนะ
ดูชิยะกัน
ดูฟิยะเอ้ยเดี๋ยวเหยียบหัวฟิยะลูก เฮ้ยดูฟิยะยิ้มหวานดิบอกฟิยะ
เชีย
ยิ้มหวานหน่อยครับบังก็ทำให้ฟิยะหัวเราะเร็ว
ดู
เดี๋ยวฟิยะยิ้มหวานฟิยะมองบังใหญ่แล้วเนี่ย ดูลูกดูบังบังทำอะไรให้หนูดู มันเขี้ยวอะดิ รักน้องป่ะ
ยัก
รักเหรอรักออนป่ะ
อ่าน
หอมออนหน่อยได้ป่ะ หอมนะ
ไปนู่นมา
ไปไหนมา หาหมอ
ไป มา
หมอฉีดยาป่ะ ไม่ฉีดเหรอ
ที่ดู
หมอฉีดหูเหรอ หมอหยิกหูเลย หมอหยิกหูบ้างเหรอ เอ๊ะทำหูกลาง หมอทำอะไรไหนหมอตรวจตรงไหนบ้าง อุ้ยอย่าเสียงดัง หมอหยิกหูฮาริสเหรอครับ
ที่ดูไง
หยิกหูเลยเหรอ
ที่ดู ที่ดู
ดีดหูเลย
ที่ดู
ฉีดเหรอ จับหูอย่างเงี้ยเหรอ
ที่
ฉีดหูอ๋อแล้วฮาริสเป็นอะไรถึงต้องฉีดหู
ตูด
ตูดอะไรเราฉีดตูดอะไรเรา หนูเป็นไรทำไมถึงต้องฉีดตูดบอกออนก่อนเร็ว อ๋อฉีดตรงนี้เหรอ ดูซาฟิยะมันเงยมองบางใหญ่ ว้ายเดี๋ยวโดนหัวน้อง พอแล้วอ่ะมาดู